หน้าเป็นเงี้ย
หน้ายังกำเลย
เป็นเท่เลย มึงจะเอาความสวยไปความหล่อผสมกับทำเหี้ยอะไรอะ
ใช่ไหม
ดูเหี้ยไป
ใช่ไหมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ดูเออเลย
เออเหมือนไอ้อะ
เนี่ยมันมีสี่คนเนี่ย
ดูดิ
โอ้ยอย่าง
ไอ้บันไอ้เหี้ยลูก
โอ้ยคุยดีอยู่คนเดียวดูดิ
ลูกบันไม่โคตรเท่
แล้วมึงดูแล้วมึงดูลูกลูกแดงหน้าไอ้เหี้ย
ดูซ้ายดูขวาไปเที่ยวกันดิโอ้โห รู้สึกดีที่กูไม่ได้ดูเนี่ย
เออกูเครียดว่ะเฮียกูดูไปได้ไงวะ
เอาไปดูเมาๆด้วย
แล้วเมาเมาไหน
ไอเบียว
โอ้ยทำไมแล้วทำไมมีจี๊ดอยู่ในนี้วะไอ้สัส
มึง
ตัวเดินเรื่อง
กูดูเรื่องนี้ดีกว่าถ้ามีเธออยู่
เอ้ยอันนี้
ก็ไม่เร็วนะครับ
อันเฉยอันนี้เพื่อนกูอ่านนิยายมาบอกว่า dark มากเลย
จำได้ว่ามัน
มีพ่อมึงนะ
ดูที่เนี่ย
ได้
อ่านอ่านว่าไง
ไอ้เหี้ยนั่นกากสัตว์
กูเครียดเลยอ่ะ
นิยายก็กากไม่กากกากทุกอย่าง
นี่แต่กูอยากดูนี่ต่อ
รู้สึกเรนทาโร่มันดู
เนี่ยเนี่ยสองเนี่ย
ถึงเนื้อเรื่องมันจะหลุดโลกแต่รู้สึกเรนทาโร่
ไอ้บนคนวาดนิยายแบบปกไทยเลยเว้ยเป็นคนไทยใช่
ไอ้เนี่ยเหรอ
เออ
กาดาวข้างนะ
ใช่
เนี่ยแม่งดีจัดบากีจบแล้วเนี่ย
พี่
มันดูมันดูไปได้ไงวะดูไม่ไหวอ่ะรู้สึกเบื่อเมย์แล้วไม่อยากดูเมย์
เออเรื่องมึงชวนมึงดูเหรอฮะ
บอกมึงดูดูก็บ่นไม่ดูก็บ่นเบื่อไงวะ
เออนี่ที่มึงดูหนังโป๊ยังไม่บ่นเลย
เออ
มันน่าสนใจ
พูดเหี้ยเลยเถอะ
เรื่องนี้สนุกปะวะ
นากาโทโร่
ไม่เคยดูเว้ยไม่ดูเว้ย
โอ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ต่างโลกแบนแบนต่างโลกไม่เอาไม่เอาเท่านั้นแหละ
น่ารักจะตายเหี้ย
โอ้ยคิดกาก
เรื่องนี้เรื่องนี้มันจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วสนุกไอ้สนุก
จุ่มเลย
ไอ้กูอยากดูเรื่องซ้ายอ่ะ
มันคือจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วจบแล้ว
ไหน
จบตามมังงะเลย
ดูเรื่องนั้น
เป็นไงวะ
สรุปจบจบเมะจบไหม
ก็จะจบตามมังงะแม้มังงะก็มีแค่นั้นอ่ะแม้ก็จบแค่นั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูไปดูม็อบไซโคแม่งเลย
เออนี่สนุก
ตอนนี้ความเงียบของแกมอยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
เออ
แม่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วตลอดเลยเฮีย
อยากดูแบบพระเอกแบบกิ่งตัด
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ไม่เอาไอ้เฮียเบียว
อ๋อไอ้ขวาบนสุดยอด
อยากดู
ก็ดูไปซะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เห็นว่าขาววะแค่นั้นก็พอเลย
สุดยอดเอ้ยชื่อน้องพี่ไอ้กล้าดูไอ้กล้าดูก่อน
ไอ้กล้าเคยดูไป
เฮ้ยดูรอบสองรอบแล้ว
ดู
เฮ้ยสองรอบเลยเพราะใครเพราะใครเอางี้ดีกว่าเพราะใครดีกว่า
แน่นอนพระเอกกูครับ
ต้องรอเรื่อง
มังกรก็ได้นะเว้ย
ไหนวะ
ซ้ายไงเมียมังกรอ่ะ
ไอเนี่ยนะ
เป็นเป็นแนวต่อสู้ที่ใช้ชีวิตประจำวันได้นิดหน่อย
ไม่เอากูไม่ชอบตัวละครเล็ก
ไอ้ตรงกลางข้างเราโตเอาไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงกลางข้างนารูโตะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ภาพมันเผาปะ
มันไม่เผาเว้ย
ได้เดี๋ยวพี่ไปดูเอ้ยอันนี้กูยังดูไม่จบเลย
เนี่ยบอกมึงไม่ชอบแนวตัวเล็กไงสัตว์
ไม่สิไม่ใช่ตัวเล็กแบบ เอ่อ ตัวเล็กทั้งเรื่องไอ้เหี้ย
Ach nein Ringe
เรื่องนี้ก็ดูโคตรนานอะอย่างนี้เลย
คุยง่าย
โอ้สมัยนั้นนี่อะไรวะภรรยาผมไม่ใช่ประธานนักเรียนผมเป็นภรรยาไอ้เหี้ยอะไรอย่างใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้อย่างนี้เลยเมื่อ
บนขวาบนโตเกียวรีอะไรวะโตเกียวรีเวนสนุกสนุก
ลาลาเว่นโตเกียวลาเว่น
รีเวน
ลาเว่นไม่ใช่รีเวน
ให้เออเป็นโอเมจิเหรอ
เออก็ใช่
เนี่ย
เป็นเป็นองค์พระปฐมไอ้เหี้ย
ไอ้ปั้นสาวบ้านอันนี้ของเดย์
ไหนวะ
เออของดีเลย
อันนี้กูก็ดูไม่จบ
เนี่ยแล้วมันก็หมดไม่ดูเบดูเพราะมึงดูไม่จบ
ถึงเรื่องกูดูถึงเรื่องปุ๊บกูหายไปเลย
Ach nein Ringe
โอ้เรื่องนี้ของดีเลย ดี เอ็กซ์ ดี
โคตรนาน
เรื่องของดีแล้วว่าเรื่องนมใหญ่นะโรคจิต
ไม่เนื้อเรื่องมันสนุก
มันมันอยู่ตอนไหนวะ
เก้าจุดหกเลยเด็กชอบแล้วนะดมเนี่ย
ตอนนั้นอยู่ไหนวะมันปีไหนวะกูจำได้ว่ากูดูตอนไหนไม่รู้อะ
กูดูป ห้าไอ้เหี้ย
ตอนล่าสุดคือตอนให้มันดูดนิ้วแค่นั้นแหละ
ฮะดีนิ้วอ๋อ
ภาคสองตอน
แรกๆเลยมั้ง
เออไอ้แฟร์พันแช่
ไม่มันแรกๆ
ประมาณนาทีที่สิบน่าจะประมาณนาทีที่สิบ
นี่ตอน
เหี้ยดูพัดลมแล้วอ้างมังกรไอ้เหี้ยแกเอ้ยบูโซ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 โชโจ
บูโซ
ขวาล่างไอ้เหี้ยหัวเขียวอ่ะนั่นน่ะเอออันนี้ของดี
กูดูแล้วน้องไม่พลาด
เออยาไฮรีอะดูเบีย
กูผ่านแล้วอ่ะ
เอออันนั้นกูดูสามรอบ
รอดอแบบ
ไอ้คิโม
ยาฮาริอันนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
กดถัดไป
ยาฮาลีอ่ะที่ที่มันบอกมันไม่อยากมีแฟนแต่ภาคสามอ่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะสามสิบสามอ่ะ
เรื่องนี้กูก็พยายามดูอยู่แต่กูจำไม่ได้กูดูถึงไหน
ก็ดูใหม่หมดเลย
ดูใหม่หมดเลยตั้งแต่
กูดูหลังตอนที่เป็นงานโรงเรียนอ่ะ
ภาคหนึ่ง
ฮะ
ภาคหนึ่งคืองานโรงเรียนหลัง
ยังไม่ได้แล้วเห็นตอน
เออมางานโรงเรียนจบได้ภาคสอง
ภาคสองเอ้ยนิวเกมไม่น่าชอบไปนู่นไป
ดูไปแล้ว
แล้วบอกไม่ชอบตัวเล็กลูกปากมันดี
ไหนวะ New Game ออฟผิดผิดเรื่องอันนั้นมันนี่หมายถึงชื่ออะไรวะ No Game No Life ผิดเรื่อง
แก้เหี้ย
เกี่ยวอะไร New Game
ไอ้เหี้ยกูคิดมันชื่อเหมือนกันไอ้เหี้ยกูพูดผิด
Ach nein Ringe
เฮ้ยจูเลียตจูเลียตจูเลียตขวาบน
ขวา
คิชุคุกาโกโดจูเลียต
ขวาเหรอ
อันนี้เหรอ
เออ
ไม่พลาด
โอ้โห
ไปดูคุโรโกะเราไปเล่นบาส
เฮ้ยยาโตะยาโตะยาโตะอันนี้ของเดย์
ไหนว่ายา
เทพไฮเยนเนี่ยโนรายามิอ่ะสายล่างอ่ะเอ้ย
โนราเพลงเปิดฮอดีโนรากามิ
ยายามาดาเจ็ดพ่อแม่มันก็สนุกเลย
เพลงเปิดโคตร
เหมือนจะอันนี้อันนี้ดูแล้ว เพลงเขาไม่น่าฟังเลย
ไออาร์โออาร์โอเอาจาง
นี่เหรอ
เบงเกล
อากา
อากาภาพ
ไอ้ดิ
เดี๋ยวกูมูนาสกี้ให้
นี่นี่ดูซ้ำไปสี่รอบอ่ะ
ดูในห้องน้ำอ่ะ
ดูในห้องนี่
เอ้ยบริทัศน์สนุกเฮีย
แวมไพร์
ดูไปแล้ว
เออวันนี้ทัสนุกจริง
ดูนานอะไรเฮียตอนจบคือไอ้เช่นนี่อยู่กับใครไม่รู้จำไม่ได้ไอ้เช่นนี่
ไม่ว่าไอ้ไอ้แบบเป็นคนเข้าวงการ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เกือบ
ตอนจบคือไอ้เช่นนี่อยู่กับใครไม่รู้จำไม่ได้ตอนจบคือตอนจบคือ
Ach nein Rinke
มันคือน้องวดีทัศน์ครับที่สุดท้ายไอ้เฮีย
เออที่เรานั่งอ่านการ์ตูนกันไอ้เหี้ย
ได้แปดหกดูซ้ำอีกรอบไม่เป็นไร
เสพมังวะ
โอ้ไอ้เฮีย
เสพมังฮวา
ดูตอนจบแล้วน้องมันภาพมันอยู่ในตากูเนี่ย
บอกแล้ว
ฮิแกโซไล
ไม่เสียใจอ่านวะ
โทโมซากิไอ้เฮียสนุก
ไม่แต่มันต้องเอาตัวอีเวนต์ใส่ไปเยอะๆเว้ยพวกแบบนักเตะญี่ปุ่น
ขวาโทโมซากิ
ใส่กู
ไอ้สัตว์มึงจะไปดูทำเฮียอะไรละเพิงยันไอ้เฮีย
นี่กูดู
อย่าไปดูวิกิบาน
สนุกออก
เรื่องไหนนะ
กูเฮียนะ
ใช่
ที่ชีพูดเยอะ
มันโดนมาแล้วรอบนึง
เออกูรู้ไอ้เฮีย
เฮียมันโดนมาแล้วไอ้เฮียแต่ไม่โดน
รอบแล้วไม่ใช่รอบ
ตอนจบมันก็เลือกไอ้เฮียไอ้เฮียอะไรที่ทำงานอ่ะเคว
เออ
แล้วมึงจะแล้วมึงจะชงบทสยุไปทำเฮียอะไรอ่ะโดนด่าไอ้เฮีย
ปืออีกครับนะหลายครับอยู่
เฮดเฮดเฮดกับอะไรให้อย่าง
H กับ
อยู่ห้องพี่ไหม
F มั้ง F F กับ H
เชี่ยวชาญเนาะ
F ซายู F
แล้วลีซิโร่
สนใจในเรื่องเฮีย
ลีซิโร่ลีซิโร่
เฮียเฮียเจนไม่มี
ดูไม่จบดูภาคสองอยู่
ดูจบไอ้เฮียดูจบ
ไงโซมะโซมะ
คือพระคือพระเอกมันก็แค่โซมากูดูเป็นชาติละ
เฮ้ยพระเอกภาคสองดีจริงๆด้วยมันพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
ดูต่อ
มันแบบ
ไม่คือกูอะตอนแรกกูคิดว่าพลังมันได้แค่ย้อนกลับมาย้อนกลับมาไม่ทำ
มันแบบชีวูอือเดี๋ยวไปดูแบ๊แบ๊เด็
ไอ้เรื่องนี้มันคืออะไรวะ
ร่าง
ไอไอ
นี่เหรอ
สโนสโนวา
ใช่
นี่อ่ะ
มึงเจอเฮียอะไร
มึงร้องใหม่ดิมึงร้องใหม่ดิ
ร้องเฮียอะไรมึงเนี่ยไม่
มึงลองร้อง
เฮียเลยแม่
ไม่ก็แตกร้องไอ้เหี้ย
สโน วานี่อ่ะ
ไม่ก็แตกไอ้เหี้ยเสือกอยากร้องอีก
กิโตโกวัสเดนาย
แล้วสมเพชจัด
อ๋อ
คนญี่ปุ่น
มันมันมันไอไออะไรนะไอโนฮานะเฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปโลคุเดนดาชิเนาะแมวขาวแมวขาวขวา
มามาจิเคิลคันนะ
เออ
อันนี้ไม่พลาดอันนี้กูไม่พลาด
ทำไมมันจะทำเป็นหาดเฮียแล้วถ้ามันถ้ามันไม่พลาด
อันนี้อันนี้กูก็ไม่พลาด
ไอชี
กูดูมานานแล้วไง
แต่ละเรื่องที่มึงพูดมึงไม่พลาดสักเรื่อง
อันนี้ไง
ใช่ไหมแต่แต่มันทำเป็นเลือดหานะ
ดูยังไอ้นั่นน่ะชินไมมาโออ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเดียวกันเดียวกัน
ดู
ได้ได้ฮะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ยังร้องไม่จบเลยสัตว์
กูจำได้ว่ากู
มันไม่ได้พูดเลยเฮีย
เดียวกันน่ะข้างล่างอ่ะมึงไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อไอ้ที่ที่มันเป็นปืนรอบไม้รูปไม้กางเขนปะวะ อ๋อไอ้ที่ที่มันเป็นปืนรอบไม้รูปไม้กางเขนปะวะไม้กางเขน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 อ๋อไอ้ที่ที่มันเป็นปืนรอบไม้รูปไม้กางเขนปะวะไม้กางเขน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 อ๋อไอ้ที่ที่มันเป็นปืนรอบไม้รูปไม้กางเขนปะวะรูปไม้กางเขนปะวะไม้กางเขนไม้กางเขนไม้กางเขนอ๋อไอ้ที่ที่มันเป็นปืนรอบไม้รูปไม้กางเขนปะวะ
Ach nein Ringe
หารูปปกหน่อยดิ
ก็ทัวร์รู้น่ะข้างๆนี่มีผู้หญิงสีผมสีเหลืองกับผมสีน้ำตาล
ไหนวะ
แฟ้มรับคดีวิทยาศาสตร์
อันเนี้ยนะ
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยกูนึกออกแล้วคนเดียวกัน
Ach nein
ชาลอตชาลอต ดูยัง
สลับคู่กันนะ
เดี๋ยวเราจะดูไม่จบ
เออ
ทำไมไม่ดูจบ
เกมเสพเลย
เต็มเต็ม นี่กูดูนี่นี่กูมารู้
ดูไม่จบหรอไอ้เหี้ย
อันนี้ได้อยู่
โซชัวร์
กูดูจบแล้ว
เป็นไปได้ยังไงวะรีซิโร่สดูไม่จบดูอุบารุจบเลยนะ
กู
เครียดว่ะ
น่ารักเดียว
เฮ้ยโอลิโดเซรับน้อง เลิกกันไป เลิกกันไปไป
นี่เหรอดูแล้ว
แล้วมันจะทำเป็นหาอะไรเหี้ยวะ
จำไม่ได้วะ
อันนี้กูดูแล้วกูงง
เรื่องอะไรเฮโปรเจกต์ก็บอกแล้วมันไม่หนุก
โน
ไอ้แรกๆกูกูเข้าใจแล้วหลังๆกูเริ่มงง
ง่ายๆเลยคือราชาสีกันเป็นต้นกำเนิดทุกอย่างแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละ
ราชาขาวที่มัน
ที่เหลือมันก็แตกแยกกันไปอะเอาไงมันยัดเยียดหมดไอ้เหี้ยไอ้ซ้าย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 โลคุไดคิชิ
ดูแล้ว
สนุกดี
เว้ยเนี่ยอินเตอร์เยอะขนาดนี้ต้องกดเราไป
ไอ้เหี้ยอยู่นี่ไง
อย่าต่อยผู้หญิงไงเอาไหมวะ
โคตรเยอะ
เออ
ต่อยหน้าแม่มึงได้อะ
ไอ้ฮาจิเมเตะโนเกียวอีกแล้วเหรอคุณรู้สึกว่าเรื่องโคตรเก่าเลยดูตั้งแต่มสองอะ
เรื่องนี้เฮียเทียนดู
เออไอเทียนบอกฉากออนเซ็นนะฉากออนเซ็นนะจำได้เลยฉากในตำนานของมันอะ
ไหนไหนดู
ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตอนสองไม่ก็ตอนสิบ
อะไรเรื่องอะไรวะ
ฮาจิเมเตะโนเกียว
ไหน ไหนวะ
เอามั่วเลยเฮีย
ไหนมึงพูดสิมึงจะเงี้ยหาแม่